ข่าวด่วนล่าสุดเมื่อไม่กี่นาทีที่ผ่านมานะครับ ทางด้าน ONE Championship ได้ประกาศคู่มวยที่สร้างเสียงฮือฮาให้กับแฟนมวยชาวไทยและแฟนมวยทั่วโลกไม่น้อยเลยนะครับ นั่นก็คือการเจอกันของทางด้านกุหลาบดำและเคียมรันยอดมวยไทยชาวรัสเซีย ซึ่งคู่นี้ก็ต้องบอกเลยว่าถูกคู่ถูกเวลาเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับ และไฟต์นี้ก็ต้องบอกว่าเป็นไฟต์สำคัญของทั้งคู่ เพราะถ้าเกิดว่าใครชนะในไฟต์นี้ โอกาสครั้งสำคัญในชีวิตในการที่จะคว้าสัญญา ONE Championship มูลค่า 100,000 เหรียญดอลลาร์สหรัฐ หรือ3ล้าน7แสนบาทนั้นมีโอกาสเป็นไปได้อย่างสูง ทางด้านกุหลาบดำนั้นถึงแม้ว่าไฟต์ล่าสุดจะสะดุดแพ้ให้กับอดีตแชมป์มวยไทยรุ่นเบนตัมเวทอย่างน้องโอฮาม่ามวยไทย แต่ก็ไม่ได้เสียหายนะครับ เนื่องจากไฟต์ดังกล่าวนั้น ถือว่ากุหลาบดำกับน้องโอนั้นสู้กันได้ดุเดือดแพ้ก็ไม่น่าเกลียดนะครับ เพราะฟอร์มหลังก่อนที่จะพ่ายแพ้ให้กับทางด้านน้องโอนั้น ทางด้านกุหลาบดำโชว์ฟอร์มได้อย่างสุดยอดนะครับ และถือว่าเป็นนักมวยไทยนะครับที่ปราบนักมวยไทยฝรั่งฝีมือดีดาวรุ่งของ ONE Championship มาแล้วหลายคนไฟต์นี้ก็เช่นกันนะครับ เมื่อเขาต้องขึ้นมาโคจรเจอกับทางด้านเคียมรัน นักมวยต่างชาติที่ต้องบอกเลยว่า มีการออกอาวุธที่รวดเร็ว หนักหน่วง รุนแรงและเฉียบคมเป็นอย่างยิ่งนะครับสองไฟต์ของทางด้านเคียมรัน หลังจากที่เจ้าตัวนั้นได้เซ็นสัญญาเข้ามาในรายการ ONE Championship สามารถเอาชนะคู่ต่อสู้ได้ทั้งสองไฟต์นะครับ โดยการเอาชนะทั้งพงศิริและไฟต์ล่าสุดสามารถเอาชนะคะแนนอวตารไปได้อย่างขาดลอย สู้กันไม่ได้ ซึ่งก่อนหน้านี้คาดหมายกันว่าทางด้านเคียมรันนั้น อาจจะได้เจอกับทางด้านเสือแบล็คแต่ก็มีแฟนมวยบางส่วนนะครับ หรือหลายคนเนี่ยต้องการให้ทางด้านเคียมรันนั้น เจอกับทางด้านกุหลาบดำและในที่สุดทาง ONE ก็จัดให้แฟนมวยนะครับ โดยจัดให้ทางด้านเคียมรันเจอกับทางด้านนักมวยไทยนะครับที่ถือว่าเป็นนักฆ่านักมวยต่างชาติในปัจจุบันนั่นก็คือกุหลาบดำซึ่งไฟต์นี้ก็ต้องบอกเลยนะฮะว่าค่อนข้างที่จะสูสีคู่คี่กันเป็นอย่างยิ่งนะครับ ในส่วนของทางด้านกุหลาบดำนั้นก็พัฒนาฝีมือขึ้นมาอย่างเยอะนะครับ และการเจอกับนักมวยต่างชาตินั้นก็ต้องบอกเลยว่าเป็นอะไรที่ถูกโฉลกกับทางด้านกุหลาบดำเป็นอย่างยิ่ง ซึ่งไฟต์นี้นะครับทางแอดมินมองว่าออกได้ทั้งสองหน้าอาจจะเป็นทางด้านกุหลาบดำชนะ หรือเคียมรันชนะก็ได้อยู่ที่การฟิตซ้อมและแผนการชก แต่ลึกๆแล้วเชื่อว่าไฟต์นี้ทางด้านกุหลาบดำจะสามารถเอาชนะน็อกเคียมรันไปได้อย่างแน่นอนและคว้าสัญญา ONE Championship ไปได้ นะครับผมยังไงก็เป็นทัศนคติส่วนตัวนะครับ ส่วนเพื่อนๆ พี่ๆ แฟนมวยมีความคิดเห็นกับคู่นี้ยังไงก็สามารถที่จะแสดงความคิดเห็นคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับผมวันที่ 24 พฤษภาคม อย่าลืมให้กำลังใจทางด้านกุหลาบดำให้สามารถเอาชนะยอดมวยชาวรัสเซียคนนี้ไปให้ได้นะครับ เพื่อโอกาสในการที่จะขึ้นไปชกได้สัญญา ONE Championship และขึ้นไปลุยใน ONE ใหญ่ในโอกาสต่อไปนะครับผมขอบคุณมากนะครับที่รับชมรับฟัง ยังไงก็เป็นกำลังใจฝากกดไลค์กดแชร์และเจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณครับ